ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าพลตรีปริชสุขันธศรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 และคุณภัทรพรสุขันธศรีประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 28 พร้อมคณะมีความตั้งใจออกเดินทางจากมณฑลทหารบกที่ 28 ค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยนำความห่วงใยจากพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 ในการลงพื้นที่เยี่ยมญาติของทหารใหม่ผลัดที่ 2/2565 ที่เป็นผู้พิการจำนวน 4 ครัวเรือนในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูโดยได้มอบเงินบำรุงขวัญมอบถุงยางชีพของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตเพื่อเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจและยังให้พ่อแม่รวมไปถึงญาติทหารใหม่ได้วิดีโอคอลพูดคุยกับทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2565 เป็นการผ่อนคลายความคิดถึงครอบครัวและเป็นการช่วยเหลือครอบครัวของทหารใหม่หรือน้องเล็กของกองทัพบกให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งเป็นการแสดงความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อครอบครัวทหารกองประจำการที่มีฐานะยากจนและนอกจากนี้ยังมอบผ้าห่มกันหนาวแทนความห่วงใยจากกองทัพบกเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นจากสภาพอากาศในช่วงนี้อีกด้วย